สวัสดีครับผมวี BIGBoat วันนี้อยู่ที่พัทยาวอเตอร์สปอร์ตนะครับ แล้วก็ ถ้าทุกคนยังจำกันได้นะครับ ผมเคยพาไปดูที่มอเตอร์เอ็กซ์โปมีเจ็ตสกีอยู่ลำหนึ่งของมอเตอร์ฟิลนะครับ วันนั้นเราดูกันแค่คร่าวๆ แต่วันนี้หนูดีบอกว่าพี่วีเอาไปลองไหม ต้องบอกว่าช่องเราเนี่ยเจ็ตสกีเนี่ยพาไปดูน้อยมากนะครับ แล้วก็ไม่เคยขับจริงจังเลยเจ็ตสกี แต่วันนี้เราจะเอาไปลองขับจริงจังดูกับ Kawasaki 310 Ultra เดี๋ยวเราไปดูตัวจริงก่อนว่าเป็นยังไงนะครับ พี่อุ๊ดอยู่ข้างบนเรือแล้ว อ่ะเดี๋ยวผมพูดอย่างนี้ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องนะครับ ผมหาเรื่องมาให้ก็คือ เดี๋ยวให้ทุกคนเสียเงินเลย เสื้อ Jet Pilot ผ้าดีมาก อันนี้ Jet Pilot ไหม
Jet Pilot ค่ะ
Jet Pilot พี่อุ๊ดก็ Jet Pilot ผ้าดีต้องพูดว่าผ้าเนี่ยดีกว่าไอ เขาเรียกนะเสื้อที่สั่งปริ้นสีมาเย็บ
ใช่ใช่
ผ้าดีกว่าเยอะนะครับ
แห้งไว
แห้งไวหนากว่าด้วย ตัดเย็บดีกว่าด้วยแล้วดู
กัน UV ด้วยเนาะ
ไซส์อย่างควายก็มี ไซส์อย่างควายก็มีตั้งแต่ตัวเล็ก
<laughs> ไม่ แล้วก็ว่าใช้ตั้งแต่ตัวเล็กตะมูตะมีนะ
จนควายใส่ นะครับ
<laughs> ค่ะ
มีทุกไซส์ลองไปเลือกดูที่ไหนบ้างครับหนูดี
ก็จะมีอยู่ที่สาขาหลักอยู่ที่พระราม2มหาชัยนะคะ แล้วก็มีที่พระราม5นะคะ แล้วก็มีที่พัทยาค่ะ
อ่าฮะ โอเคอันนี้เราก็มาแนะนำตัวกันต่อนะครับ หนูดีถ้าทุกคนจำกันได้คงไม่เห็นหน้าหรอกตั้งแต่สมัยผมไปรีวิวแซกดอที่พระราม 2แต่ตอน่นั้นปิดแมสอยู่นะครับ
ใช อ่า
ตอนนี้เราจะเห็นหน้ากันจ่าๆแล้ว
ก็จะเช้งกระเดะ
เชงกระเดะ
<laughs>
เดี๋ยววันนี้เราลงน้ำกันด้วยนะครับ เดี๋ยวหนูดีอาจจะต้องเป็นคนขับด้วยนะครับ เพราะว่าผมมาไม่ถนัดเจ็ต
ค่ะเจตสกีขับง่ายขับสนุกนะคะ
นะครับ
ก็ไปได้ทุกที่
เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเจ๋งแค่ไหน
นะ วันนี้เราจะพาไปไหนกันเนาะ
นะครับ อีกอย่างหนึ่งหนูดี เมื่อกี้ผมบอกว่า 310 Ultra จริงๆ มันต้องเรียก Ultra 310 LX หรือเปล่า
ใช่ ซึ่งจริงๆ แล้วสำหรับรุ่น Ultra นะคะ ก็คือตัวนี้มันเป็นรุ่นท็อปเลย Ultra 310 LX เนี่ย คือเป็นรุ่นตัวท็อปที่มีออปชันเข้ามาเต็มลำ แล้วก็ถ้ารุ่นที่รองมาจากนั้นหน่อยก็จะเป็นตัว Ultra 310 LXS นะคะ
อ๋อมี S ขึ้นมา
ก็คือใช่ มันก็จะออปชันน้อยลงไปหน่อยนิดนึง แต่ว่าในส่วนของพวกเครื่องยนต์แล้วก็บอดี้ต่างๆ เนี่ย ก็คือจะเหมือนกัน
ตอนนี้ผมต้องพูดอย่างนี้ 310 ก็คือแรงม้า ถูกไหมก็คือ
ใช่
310 แรงม้าสูงสุดไหม
ถูกต้อง จริงๆ ถ้าพูดถึงณตอนนี้แรงม้าถือว่าสูงสุดค่ะ
ต้องพูดว่าเจ็ตสกีที่แรงม้าสูงสุดณตอนนี้
ใช่
เพราะว่าผมมันก็คงพัฒนาไปเรื่อยๆแหละ
เรือ ในที่จ่ายเงินเรือเดิมๆเราจะได้ตัวเนี้ย ถ้าเป็นคาวาเนี่ยจะเป็น310แรงม้า
ใช่ค่ะ
นะครับ แล้วก็ออปชั่นมีให้ครบมาแล้วด้วย
คือมาพร้อมกับเจตสกีเลย
ฮะมาพร้อมเลย
ใช่ มาที่เห็นตรงเนี้ย คือมาพร้อมเลย
อ้าวเดี๋ยวก่อนผมเห็นมันมี2ออปชั่นมาดูครับ
นะคะ อ๋อหมายถึงพวก accessory เสริมอย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อเขาเรียกไม่ได้เรียก option เขาเรียก accessory
accessory ใช่
อันนี้เป็นกระเป๋า
เป็นกระเป๋าเก็บของได้นะคะ แล้วก็เก็บพวกเสื้อผ้าหรือของอะไรพวกเนี้ยกันน้ำ
กันน้ำด้วย
ค่ะพวกนี้ก็ใส่ เป็นถือเป็น accessory เสริม
จริง ๆ เรือเนี่ยมันมีอยู่แค่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วเราก็ต่อกล่องอันนี้ออกมานะครับ
ใช่ค่ะ
ขอดูหน่อยได้ไหมอ่ะ
ได้
อ๋อยังมีช่องข้างในให้อีก
เฮ้ย
ใช่ค่ะ
มีเก็บ ไอ้นู่นไอ้นี่ได้
ใช่
อ่าฮะแต่ส่วน
ก็คือเรียกว่ากันน้ำได้ ระดับหนึ่งแล้วกัน ส่วนมากโดยตรงนี้ส่วนใหญ่ที่ลูกค้าใช้เอาไว้เก็บก็อาจจะเป็นพวกของกระจุกกระจิก อย่างเช่น พวก snorkel หรือพวกอะไรที่เอาไว้สำหรับเล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เชือกหรืออะไรใช่ใส่เก็บพวกอุปกรณ์
อุปกรณ์
แต่ว่าหน้าเรือมันก็จะมีแบบกันน้ำแบบเกือบ 100% อยู่เลยแทบ
ใช่
100% แต่ว่า
ค่ะใช่
เดี๋ยวค่อยไปดูตอนนี้ อันนี้ก่อนละครับ และอีกตัวหนึ่งนะครับ นักตกปลา
ใช่
อันนี้ก็คือ
ตัวเนี้ยถือว่าเป็น rack ที่มากับทางคาวาซากิ โดยคาวาซากิเนี่ยแพลตฟอร์มด้านท้ายนะคะเขาจะเป็นเหมือนรางที่ใส่
ครับ
rack ตรงเนี้ยเข้าไปได้พอดีเลยนะคะ ก็คือเป็น rack จากทางคาวาซากิเลย แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ย rack นี้ก็ใส่พวกถังน้ำมันได้
ครับ
แล้วก็ที่เห็นอยู่ตรงนี้คือ cooler
ก็คือยก cooler ออกเอาถังน้ำมันใส่แทน่
นะคะ ใช ใช่ค่ะ แล้วก็ที่เห็นด้านข้างนี้นะคะเป็นที่เสียบคันเบ็ดสี่คันเบ็ดเลย
อ่าฮะ ก็คือใส่คันเบ็ด 4 คัน
เดี๋ยวหนูดีเสริมนิดนึงว่าจริงๆเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยมันจะมีตัว
ครับ ผม
รัดของ
เหมือนใช่ safe
อ๋อ
กันแบบว่าปลิว
อันนี้ตะกี้พี่จะมีคำถามอยู่ว่าเอ้าแล้วอย่างเงี้ยกูเอากระติกเอาถังน้ำมันไป
อืม
เสร็จแล้ว
<laughs> ไม่มันแอบซ่อนอยู่ตรงนี้
เออแล้วเอาของ
อ๋อแล้วกลัวปลิวกลัวโดด
ใช
อ่า
ขึ้น่โดดขึ้นงี้
ใช่ค่ะ ก็จะล็อกได้นะคะกันพวกของที่เราใส่เข้าไปในเนี้ย
เอออันเนี้ยเจ๋ง
อ๋อ
มาใช่
สมมุติว่าเรามีของอะไรอีกสักหน่อยหนึ่งเราก็ใส่บนนี้ได้หน่อยหนึ่ง
ใช
อืม
แล้วก็รัด
่
เออผมก็นี่เพิ่งคิดออกนะถ้าสมมติน้ำมันเนี่ยใส่เรือไปแล้วแล้วถังมันเบาแล้วโดดขึ้นจะปลิวไหมวะ
ปลิว
ไปอยู่
อ่า
แน่นอน
อ๋อเขาก็จะมีไอ้นี่ให้ด้วย สำหรับมาทั้งเซตเลยใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
มาพร้อมไอ้นี่ด้วยอ๋อ
ไม่ค่ะเป็นเหมือน accessory แยก ก็คือลูกค้าถ้าอยากได้ rack ก็คือ
อืม
rack แล้วก็ถ้าอยากได้ cooler ก็คือใส่
อ่า
cooler ที่เป็นไซส์เดียวกันกับ rack ได้คือซื้อเพิ่มเอา
อ๋อก็คืออยากจะไปซื้ออะไรมาใส่ก็ได้ให้มันใส่ได้ก็แล้วกันยัดลงไป
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับตอนนี้มีจุดเด่นอะไรอีกหนูดีที่ผมเห็นนะสปอตไลท์กลางคืนมันจะสว่างเลยไหมครับหนูดี
ก็จริงๆแล้วถือเป็น daylight ให้เรือลำอื่นเห็นเราซะมากกว่านะคะ
อืม อ่าฮะ
ซึ่งก็มาด้วยดีไซน์สปอร์ตเลยนะคะ
อืม
จะติดตลอดเวลานะคะที่เราเล่นเจ็ตสกีนั่นเอง
มันยังไม่ถึงสปอตไลท์ใช่ไหมมันคือ daylight
ใช่เป็น daylight เป็น daylight ประมาณนี้ค่ะ
ผมมาบ่นกับเจ้าท่าอยู่ว่าเจ็ตสกีอ่ะมันไม่ควรขับกลางคืนนะ
อืม
เพราะว่าการที่จะตรวจเรือให้ผ่าน เรือจะต้องมีไฟเขียวแดงมันถึงจะตรวจเรือผ่านเจ็ตสกีไม่มี แล้วก็บางลำที่ซื้อมาใหม่ไม่มีไฟอะไรเลยมืดมืดตื้อ
ใช่ หนูดีว่าถือว่าเป็นเจ็ตสกีตัวแรกแล้วกันนะคะที่มีการใส่ไฟมากับที่โรงงานเลยใช่
ตัวเรือใช่ก็คือเขาจัดบล็อกมาให้เลยอย่างนี้นะครับคือมันอย่างน้อยต้องให้คนอื่นเขาเห็นเราด้วยไม่ใช่ว่ามืดตื้อ
ใช่ค่ะ เห็นเราใช่เพื่อความปลอดภัย
ถึงคุณไปติดไฟด้านหลังไอ้ไฟใต้น้ำนะพี่อุ๊ดนะ
อ่า
ถ้าขับไปตรงๆเนี่ยคนข้างหน้าเนี่ยเขาไม่เห็นหรอก
ใช่ค่ะ
นะครับจำเป็นถือว่าดีมากครับตรงนี้
ใช่
จริงๆเจ้าท่าเนี่ยเขาอนุโลม
ใช่เขาอนุโลม
คือกรณีที่เราไปเที่ยวเนี่ยกลับมืด
อืม
เราถ้ามีไฟอย่างเงี้ยมันช่วยได้
อืม
แต่จริงๆเนี่ยเขาไม่ได้ให้บอกว่าขับกลางคืน
เขาไม่ได้ให้กับกลางคืนเขาอนุโลมเฉยๆ
อนุโลม
ช่องเก็บของดีกว่าครับ
ช่องเก็บของเนี่ยก็ถ้าโดยหลักๆแล้วนะคะก็จะมีช่องที่อยู่ตรงด้านหน้านี้นะคะ
อืม ครับ
ก็ไว้เก็บพวก
ก็ถือว่าเป็นช่องใหญ่
ค่ะ
นะครับ
ก็เก็บของได้ค่ะแล้วก็มีพวกกล่องที่เก็บพวกเชือกหรือพวกไฟฉายอะไรอย่างนี้นะคะด้วยแล้วก็ที่เติมน้ำมันจะอยู่ตรงนี้ค่ะ
อืมอืม อ๋อก็คือเวลาเติมมันต้องเปิดตรงนี้ด้วย
ใช่ถังน้ำมันเนี่ยตอนนี้ถือว่าเป็นถังน้ำมันที่ให้มาค่อนข้างจะใหญ่นะคะถึง78ลิตรเลยนะคะก็จะอยู่ตรงช่องด้านหน้านี้
อืม ถ้าจะเปิดถังน้ำมันต้องเปิดฝานี้ด้วยนะครับไม่ได้อยู่ดีๆเติม
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ ช่องข้างในนี้กว้างนะครับ
ก็เก็บของได้อีกเยอะค่ะ
อีกเยอะอีกเยอะ
ใช่
อันนี้ก็คือมันจะกันเปียกได้มากกว่าข้างหลังถูกไหมพี่อุ๊ด
ใช่
เพราะว่ามันมีนี่ซีล
มีพวกยางอะไรด้วยขอบยาง
พวกยางซีลทั้งหมดนะครับ
ใช่ค่ะและก็จะมีอีกนะคะช่องเนี่ยก็คือเป็นเรียกเป็นปีกนกไปเลยละกันนะคะสามารถเปิดด้านซ้ายและขวา
อ๋อแลมโบแลมโบ
ใช่ก็คือมันเป็นเก็บสามารถเก็บของได้แล้วก็กันน้ำได้ระดับหนึ่งเหมือนกันส่วนช่องนี้ก็จะเป็น กันน้ำเลยไว้เก็บกุญแจนะคะแล้วก็มี
แก
USB เอาไว้ชาร์จโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ
อ๋อโทรศัพท์ใส่มาในนี้แล้วก็ชาร์จได้เลย
ใช่โทรศัพท์ใส่ในชาร์จได้เลยแล้วก็ตรงนี้มันค่อนข้างจะกันน้ำได้ดีเลยแหละค่ะแทบจะไม่เข้าเลยเพราะว่า ล็อกแน่นหนา
ไอตัวเนี้ยมันต่ออันนี้ป่ะ USB ต่อเข้าไปเล่นเพลงได้เลยหรือเปล่า
มีบลูทูธไหม
มีบลูทูธค่ะ
ซึ่งรับโทรศัพท์จากตรงนี้โดยไม่ต้องมาเปิดเข้าเปิดออก
ใช่ ใช่
เออ
โอเค
คือเปิดเพลงเนี่ยได้ด้วยระบบบลูทูธนะคะแล้วก็
อืม
สามารถที่จะลิงก์ให้มันขึ้นที่หน้าจอได้ด้วยเพลงใช่
อืม ก็ต้องบอกว่าเป็นเจ็ตสกีที่ให้ลำโพงมาครบเยอะ
เรียกว่าเยอะเยอะเลยอะค่ะ
อ่าฮะ
ก็คือจะมาด้วยกันทั้งหมด4ดอกนะคะ
สี่ดอก
ใช่ก็รับรองว่าต้องตึบเลยแน่นอนนะคะ
ดังแน่ อ่าฮะแล้วก็ควบคุมด้วย
ด้วย
จอได้เลย
ตัวใช่คือสามารถควบคุมด้วยตัว control ตรงนี้นะคะก็คือควบคุมง่ายดูแลง่าย
อืมอืม
มึงล้วงมาซะกูสะดุ้ง
<laughs> เดี๋ยวจับ
<laughs> ขออนุญาต
จอยผิด
ไม่จับจอยผิด
<laughs> เลยเข้าไปนิดนึงอะไรอย่างนี้โอ้สะดุ้งเลยใช่ไหมพี่อุ๊ด <laughs> แล้วก็หน้าจอนะคะเป็นหน้าจอแสดงผลจอสี
อืม
นะคะก็จะควบคุมตรง control ตรงระหว่างตรงขาตรงนี้นะคะก็คือถือว่า
อ่า
เรียกว่าไงใช้งานได้อย่างทนทาน
มีกล้องมอง
ลำนี้มีกล้องมองหลังมาด้วย
เดี๋ยวเราลองได้ไหม
นะคะเดี๋ยววันนี้ต้องได้มีการใช้แน่ๆแล้วค่ะนะคะ
อ่า ทั้งหมดทั้งมวลก่อนที่เราจะไปลงน้ำกันผู้นำเข้าและจัดจำหน่าย
ก็คือทางเรานะคะเป็น Kawasaki Jetski Thailand นะคะ by MF Marine ก็คือเป็นผู้บริหารหรือว่าทีมงานเดียวกันกับทาง
อืม อ่า อืม
Motorfield Thailand นั่นเองค่ะก็คือเป็นเครือเดียวกัน
ใช่ อ่า
นะคะก็คือเป็นอยู่ในบริษัทของทาง MF Group ค่ะ
อ่า โอ้โห ก็คือจำ MF เอาไว้ก่อน
ใช่
นะครับ ไม่ว่าจะเสื้อของ
Jet Pilot
Jet Pilot นะครับ
ค่ะ
ของเล่นอะไรอีกเยอะแยะเลย
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับเดี๋ยวก่อน Jet Pilot นี่ไม่ใช่มีแค่เสื้อนะชูชีพด้วยนะครับดังมากและดีมาก
ใช่
ผมโดดมาแล้ว
เรียกว่าครบเลยอ่ะ Jet Pilot ก็คือเป็นสินค้าที่สำหรับการเล่นทางน้ำโดยเฉพาะเลยนะคะ
ถูกต้องครับ
ไม่ว่าจะเป็นพวกหมวกชูชีพหรือพวก
อืม
wetsuit
อืม
รองเท้าก็มีค่ะถุงมือครบหมด
กางเกงเนี่ยหมดนะครับ ถ้าสมมุติว่าคนไหนอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมมากกว่าที่คลิปในวันนี้อีก โทรหาหนูดีผมให้เบอร์นี่ตรงนี้ตรงนี้โทรหาดูดีตรงนี้
ดูดีได้ เดี๋ยว
หรือว่าถ้าเป็นบริษัทเดี๋ยวก็จะมีเบอร์ขึ้นให้อยู่เรื่อยๆนะครับ
ค่ะค่ะ
แต่ถ้าคุยกับหนูดีตรงนี้ตรงนี้
ได้ค่ะ ก็สามารถติดต่อได้ที่ MF Marine Kawasaki Thailand ได้เลยค่ะ
หรือหนูดีโดยตรงจะตอบปัญหาสำหรับเรื่องของเจ็ตสกี
ใช่ก็คือทางหนูดีก็จะให้คำแนะนำอยู่แล้วค่ะถ้ามันจะเป็นมือใหม่นะคะ
อืม
หรือว่ามือโปรแล้ว
อืม
ยังไงก็แนะนำนะคะ เพราะว่า Kawasaki Jet Ski เนี่ยถือว่า เป็นตัวที่อยากให้ลูกค้าได้ลองเล่น
อืม
แล้วก็อยากแนะนำนิดนึงว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย เจ้าตัวนี้เนี่ย มันมีชื่อเรียกหลาย ๆ ชื่อตามแบรนด์ตามท้องตลาดทั่วไป
อืม
แต่ที่พูดกันติดปากเลยเนี่ยเขาเรียกว่าเจ็ตสกีเนี่ยมาจากคำว่าคาวาซากิค่ะ
ถึงเวลาลงน้ำครับผม
เวลาดีคืออะไร
ไปเที่ยวเกาะกันฮะ
มีคลื่นลมกำลังดี
จริงเหรอ
<laughs> อ้าวจะได้รู้เลยว่าจริง
นี่ไง
ๆ แล้ว
สังเกตลมผ่านตัวเลยพอพูดถึง
เออ
<laughs> ลมแรงเลย
จะได้รู้ว่าคาวาเนี่ยมันวิ่งสู้
นั่นลง
จริง
คลื่นได้ดีขนาดไหน
จริงเพราะว่าแบบหนูดีดูจากรีวิวเมืองนอกนะ
อืม อืม
ฝรั่งเนี่ยชอบมาก
ผมพูดถึงท้องเรือนิดได้ไหมหนูดี
เพราะมัน ค่ะ
พี่วุฒิท้องเรือเนี่ยยังไงครับ
ตัวท้องเรือเนี้ยค่อนข้างจะเป็นท้องเรือที่เป็นแบบV shape
V shape
ถือว่า V ค่อนข้าง
อ๋อ
V มาก
เอาว่าถ้าเทียบกับท้องตลาด พอกันไหม
ๆ จะ V เลยค่ะ V กว่า
วีกว่า
ใช่
แต่ได้บีมที่กว้างกว่า
ใช่ คือด้วยความที่ว่าพอมัน V กว่าเนี่ย การตัดคลื่นตัดอะไรต่างๆ
มันจะนิ่มกว่า
เนี่ย มันจะทำได้ดี
อืม
เดี๋ยวยังไงวันนี้เราไปลองดูดีกว่าว่าการตัดคลื่นเนี่ยดีสมชื่อหรือเปล่า
อืม อืม
นะคะ แล้วก็เราจะได้รู้เลยว่าการที่จะเล่นเจ็ตสกีเนี่ย
อืม
มันต้องเป็นแบบนี้แหละ
อืม
นะคะ
อย่างที่เราเคยลองคือแซกดออันนั้นโคตรวี
ใช่
นะครับแล้วตัดขึ้นนิ่ม
ใช
เราก็มาดูว่าเจ็ตสกีที่วีกว่าชาวบ้านเขาเนี่ยตัดขึ้นนิ่มแค่ไหนแล้วแรงม้าสูงด้วย
่ ใช่ค่ะ
ได้
ไปลงน้ำจ้ะ
ไปเดี๋ยวลงน้ำกัน
กุญแจของคาวานะคะ ก็จะมาด้วยกัน 2 ดอก ดอกนี้นะคะจะเป็นดอกสีเหลืองเนี่ยเป็นดอก slow นะคะ ก็คือสำหรับเด็กเล่นหรือว่า beginner นะคะ
อืม
โดยเครื่องยนต์เนี่ยจะทำงานอยู่ที่ประมาณ 60% ดอกสีดำนะคะ เป็นดอก normal นะคะ ก็จะเป็นดอกที่ ไม่มีการอั้นรอบนะคะ สามารถที่จะใช้โหมดการขับขี่ได้ถึง 3 โหมดเลยนะคะ เดี๋ยวนี้ลองกดให้ดู
อืม
นะคะ เรากดที่ปุ่มสีกลมๆตรงนี้นะคะ ค้างไว้ นะคะ แล้วก็ไปที่ setting
อืม
จากนั้นไปที่โหมด Setting นะคะ แล้วก็ไปที่ Power Mode FPO เนี่ยจะทำงานด้วยเครื่องยนต์ 100% นะคะ MPO เนี่ยจะอยู่ที่ 80% แล้วก็ตัวslow เนี่ยอยู่ที่ 60% ค่ะ คือมันจะไล่ระดับไต่ลงมานะคะ
ก็คือ อันนี้แรงสุด
ใช่ ถ้าเอาขี่มันเนี่ย ก็จะอยู่เป็น FPO นะคะ เจ็ตสกีของคาวานะคะ มันมีโหมดที่สามารถทำให้เจ็ตสกีเนี่ยหยุดอยู่กับที่ได้ด้วยนะคะ ก็เวลาบางทีน้ำไหล นะคะ ก็สามารถที่จะปรับให้มันไม่ไหลตามน้ำได้นะคะ เข้าไปที่เมนูก่อน จากนั้นนะคะก็ไปที่ setting นะคะ แล้วก็เข้าไปที่ โหมด setting แล้วก็ไปที่ Shift End นี้นะคะ อันสุดท้าย
อันนี้คือจะไม่ไหลตามน้ำ
ใช่
ก็คือพูดง่าย ๆ ว่ามันเลี้ยงอยู่กับที่ได้
ถูกต้อง แต่ว่าโหมดอันนี้เนี่ยเราจะต้องติดเครื่อง นะคะแล้วก็ไปปรับในน้ำได้ ก็คือมันสามารถที่จะปรับบวก1ลบ1เพื่อให้มันไม่เดินหน้าถอยหลังตามน้ำ
ตามกระแสแรงความแรงของน้ำหรือลม
ใช่ค่ะ ก็โหมดนี้ก็น่าจะช่วยหลาย ๆ คนที่บางทีรอผู้ร่วมทริปหรือว่าจอดรออยู่กลางน้ำอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยนะคะคาวาซากิเนี่ยเขามีความปลอดภัยในเรื่องของการถอยหลังนะคะเขาก็จะทำตั้งรอบการถอยหลังเนี่ยการเร่งถอยหลังเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3,000 รอบ แต่บางทีเนี่ย 3,000 รอบเนี่ยมันอาจจะไม่พอสำหรับการลงจากเทรลเลอร์หรืออะไรอย่างนี้นะคะคาวาซากิเนี่ยก็เลยทำให้สามารถที่จะเร่งเครื่องนะคะ โดย กดที่คันเร่งถอยหลังนะคะแล้วก็กดที่ trim เนี่ยเพิ่มรอบไปได้ถึง 4,500 รอบค่ะ
ก็ลงน้ำง่ายขึ้น
ใช่
โดยแล้วก็ปลอดภัยมากขึ้น
ใช่ค่ะ
หมดไหมครับหนูดี
เรียบร้อยค่ะ
คร่าวๆก็โหมดก็จะมีเล่นอยู่ประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
ไปลองในน้ำดีกว่าว่าฟันคลื่นยังไง
ใช่
โอเคไปเลยครับ
ค่ะ
ตากล้องกูโวยด้วยแล้วเว้ยปะโถปะโถ
เก็บใส่อันนี้เลยนะ
ได้ เฮ้ยมันตกปลาได้จริงเว้ยเรือลำนี้เว้ย
ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่ของหมูหมูใช่ไหม
ใช่ของหมูหมู
จริงๆไปกับพี่วีไม่ต้องปล้นก็ได้ใช่ป่ะ
ไม่ต้องให้หนูไปพอ โอ้ยเย็นเจี๊ยบนะจ๊ะน้ำแข็งหอม นะกินน้ำซะหน่อยเนาะ ประหนึ่งพรีเซนเตอร์
โค้กต้องเข้าแล้วต้องเข้าแล้วต้องเข้าแล้ว ตอนนี้ตาอุ๊ดก็ยังอยากได้มั่งนะครับ
อยากได้มั่ง
ถ้าดูตอนนี้หนูดี3คนสบายๆนะเนี่ย
สบาย หนูนอนได้เลยอ่ะ
ฮะ
หนูนอนตรงนี้ได้เลยเนี่ย
เวอร์
จริงตัวเล็กจะตาย ตัวเล็กตัวน้อย
จริงๆแล้วมันก็มีคลื่นอยู่พอสมควรนะเนี่ยพี่อู๊ด
ใช่
มันก็ไม่ถือว่าโยกมากนะ
ไม่โยกเลยอ่ะต่อตกปลาแบบกำลังสบายเลยอ่ะ
แล้วแถมได้ปลาด้วย
นั่งแบบสบายชิลมากเลย
สบาย
นี่นะครับดูว่า ไม่ได้เรียบ มีคลื่นอยู่พอสมควรยังนั่งได้อยู่นะครับ ดูดีบอกท่านผู้ชมหน่อยครับ ว่าเรานั่งรออะไรกันอยู่ครับ
รอมื้อเย็น
ไม่ใช่เอาใหม่
รอน้ำมัน
รอน้ำมัน
เอานึกว่าเขาไปรอไอ้นี่ รอทำมื้อเย็นให้อะไรอย่างงี้ รอน้ำมัน
รอน้ำมันฮะเจอเต่านะครับเราเจอเต่าใหญ่มาก ตายยังอ่ะตายยัง
ยังไม่ตายลองเก่งอย่าค่อยๆค่อยๆเข้าไปนี่ตุ้มก็ขึ้นเรือแล้วไปส่งที่ฝั่ง
เขาได้รับบาดเจ็บ เขาเจ็บอ่ะพี่ เขาเจ็บ
แล้วจะจับไงวะ
ไม่พี่เอาขึ้นฝั่งแล้วเขาไม่ได้น้ำไง
เขาอยู่ได้
ยังพายอยู่เลยค่ะ
อ๋อขาเขาว่าขาเขาเดี้ยงอยู่เห็นป่ะ
ใช่ขาขาดโดนใบพัดเรือหรือเปล่า
โอ้ยน่าสงสารอ่ะ
พี่เก่งเอาด้านหน้าด้านหลังดิ
โอ้ยไงนะขึ้นมาแล้ว โอเคโทรหาใครคะโอเคค่ะพี่ เดี๋ยวจะโดนใบพัด
มีใบพัดมีใบพัด
ซิว
ค่ะ
โทรหาเบ้นไง
ป๊าบอกว่าให้ โอ้สั่งไปแล้วอ่ะ
คือขาหลังอ่ะผมไม่รู้ว่าในกล้องเห็นหรือเปล่าขาหลังเขาจะขาดข้างแล้วเขาแหว่ง ตอนนี้เขาจะว่ายน้ำไม่ได้ครับว่ายยาก เดี๋ยวเราดูแป๊บหนึ่งว่าเขาจะขึ้นมาอีกไหมถ้าขึ้นมาเดี๋ยวจะพยายาม
เข้าไป
เอาไปช่วยเอาไปส่งฝั่งแล้วให้ประมงมารับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับถ้าไม่ได้เราก็ต้องปล่อยเข้าไปนะครับ ตอนนี้พรีเซนเตอร์ไม่จำเป็นแล้ว
หนูไม่จำเป็นแล้วเหรอ หนูไม่จำเป็นแล้วเหรอ
ไม่จำเป็นแล้ว
อะไรเนี่ยเอ้ยกระมอน
โอ้โห โอ้โห คิวด้านนู้นอีก
เกาะอะไรนะสวัสดหรือเปล่าวะ
เกาะสวัสดหาดสวรรค์
เออ
เห็นนะตอนนี้น้ำมันหมดนะครับลืมเติมมาจากที่อู่ เป็นไงครับผมดี
โคตรประหยัดเลย
คือน้ำมันแปะๆ2 ขีด
ใช่ประมาณ2 ขีด
ต้องบอกว่าตรงนี้คือเกาะสากมันอยู่ใกล้ๆกับเกาะล้าน ครับหันมานี่ทะเลสวยมาก
หันมาทางนี้
หันมาทางนี้
หันมาทางนี้เซ่
<laughs> เป็นไงครับหนูดีขึ้น เดี๋ยวพี่วีขากลับเดี๋ยวขากลับเดี๋ยวไม่แน่ขอลองบ้าง
ได้เลยพี่วี
หรือไปลองแถวบ้านดีวะ
<laughs> อยู่กลางน้ำก็วันๆอยู่ใช่ไหมลองได้ลองได้หนูว่าคิดว่าถ้าคนที่เป็นมือใหม่เงี้ย ขับได้สบาย
สบายใช่ไหม
ใช่คือ การ balance การทรงตัวหรือการเลี้ยวเนี่ยค่อนข้างได้ดั่งใจเลยค่ะ
ต้องบอกว่าอย่างเมื่อกี้กระแทกคืนมาหนูดีก็ยังขับได้อยู่
โอ้ยกระแทกมันเลย
นะครับ
แต่ว่าน้ำมันจะหมดไง
น้ำมันจะหมดไม่กล้าคือไอ้ที่วิ่งช้าๆเนี่ยคือไม่กล้าวิ่งเร็วน้ำมันจะหมด
<laughs>
กลัวจะโดนราก
คนสนใจอ่ะพวกมึงอ่ะกูไม่สนหรอกกูสนให้คนอย่างนู้นอ่ะมาสนใจ
อ๋อ เปิดเช่าไหมเปิดเช่าไหม
เปิดเช่าตรงนี้เหรอ
เปิดเช่าไหม
รับแต่บิกินี่ใช่ไหม
อันนี้ถูกกว่าครับไปฟรี ตรงนี้ไปฟรีนะครับผู้หญิงอย่างนี้ขึ้นฟรีหมด
นี่ขนาดเอาคาวามายังไม่ขึ้นของกูเลยอ่ะดูดิไปขึ้นของน้องเขาอ่ะ
XL พอแล้วครับ
ดูดิเรือใหม่ๆอ่ะ
ของเรามันไม่ดีตรงไหนเนี่ย
มันไม่ดีตรงไหนวะ
ทำไมไม่มาถ่ายรูปตรงนี้
เออ
ของน้องมีอะไรดีครับ
ของน้องมีอะไรดีวะ
พี่ผมเคยเห็นแล้วนะที่ชอบ เอาเรือมาขายใช่ไหม
เอาเรือมาขาย
ไม่ใช่ที่พี่ชอบลงเพจขายใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหมครับ
คลิป BIGBoat ไง
ใช่ไหมใช่ไหมพี่
คลิป BIGBoat ใช่
ใช่ไหมสวัสดีครับสวัสดีครับผมชอบดูอยู่นะชอบเอาเรือพวกเนี้ยมา
FC บอกดูประจำเลย
ครับผม
นะครับแต่ว่าบอกผมเอาเรือมาขายใช่ไหม ยังไม่ได้ขายเรือสักลำ
แล้วก็ไม่เคยมาเจ็ตสกีด้วยมาแต่เรือ
ดู
พี่จะมาอย่างนี้
ดูผิดช่องเปล่ามาประจำ
มาประจำ
เห็นมาอย่างเงี้ย
โอเควันนี้
เห็นพี่ชอบลงเจ็ตสกีพวก
ดูดีตอนนี้มาถึงตรงนี้แล้วได้ทดลองได้อะไรกันมาแล้วราคาเป็นไงครับอยากได้ขึ้นมาแล้วหนูดี
ต้องบอกเลยนะคะว่าขายดีนะคะแล้วก็เราเพิ่งเติมสต็อกตอนนี้ก็พร้อมส่งอยู่
รา
คาอยู่ที่ 860,000 บาทค่ะ
ไม่ต้องรอของนะ
ใช่ไม่ต้องรอของนะคะ
ไปถึงจ่ายเงินคุยกับหนูดี
รับได้เลย
รับได้เลย
ใช่ 860,000นะคะแล้วก็ที่สำคัญจัดผ่อนได้ด้วย นะผ่อนเนี่ยก็ยื่นไปนั้นจริงๆก็ไม่ยากเท่าไหร่นะคะแล้วก็มี2 ปี3 ปีนะคะ
ไม่ต้องอันนี้คือเราถอด option กระเป๋าออกเพื่อจะลากสกีได้
ใช่
ใช่ไหมครับ ก็มีที่ลากให้ นี่ เดี๋ยวดูกำลังว่ากำลังมันขนาดไหน เดี๋ยวผมให้ดูกล้องหลังก่อน เวลาเราลาก wake อย่างเงี้ย เราสามารถดูคนข้างหลังได้ว่าตกน้ำหรือไม่ตกน้ำ
ใช่เดี๋ยวหนูลองยืนอยู่
เปิดกล้องหลังดู ก็เข้าโหมดที่ปุ่มนี้เหมือนเดิมนะครับ
ใช่แล้วก็เข้าคาเมล่า
มาแล้วครับ
ตอนนี้เราก็จะเห็นหนูดีนะครับ
ปรับได้3เลน
เดี๋ยวนะเลนมัน
นี่ไงนี่เลนหนึ่ง
เลนมันมัวอยู่ป่ะ เช็ดก่อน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 เฮ้ยเสื้อ Jet Pilot นี่เช็ดเลนดีนะเนี่ย
โอเค ปรับได้3เลนนะครับ นี่ปึ๊บ
อ๋อกว้าง กว้างกลางไกล
ใช่ เลนวาย
ไอ้กว้างกับไกลมันก็เหมือนกันดีกว่า กว้างกับไกลมันเหมือนกันไหม ใกล้กลางไกล ก็เป็นเลนส์วายกว้างๆนะครับ เราจะได้ดูว่า เวลาคนเล่นตกน้ำอ่ะบางทีเสียงเครื่องดังเนี่ยเราไม่ได้ยินเพราะฉะนั้นเราใช้กล้องข้างหลังเนี่ยแหละ
มอง
เราใช้กล้องข้างหลังมอง
ไม่ต้องจะได้ไม่ต้องปวดคอนะคนขับ
ไม่ต้องหันไปหันมาอยู่เรื่อยนะครับ สะดวกมากอันนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเวลาขับ touring นะพี่อุ๊ด เราจะได้มองเพื่อนข้างหลังออก ถ้าเรานำหน้านะ
มันล็อกความเร็วได้ด้วย cruise control อันนี้สำหรับมันเหมาะสำหรับลาก wake ได้ด้วย
ใช่
เดี๋ยวเราลองดูว่าลาก wake ตรงนี้โชว์ฝรั่งจะเป็นยังไง โอเควันนี้จบคลิปดีกว่านะหนูดีสนุกมากกับ Kawasaki ULTRA 310 รหัสอะไรนะ
ULTRA 310 LX
LX นะครับตัวท็อปตัวท็อป
ใช่
นะครับใครสนใจติดต่อหนูดีนะครับวันนี้บ๊ายบายครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม
สวัสดีครับ